ดูดวงชาวราศีเมษ กี่ชาติแล้วที่เจ็บมา ดวงอะไรเนี่ย ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีไม่ใช่ไม่ดีแต่เรื่องราวต่างๆเขาเรียกว่าศัตรูหมู่มารมันเข้ามารุมทำร้าย ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวนะครับแสนทุกข์ทรมาน มีคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ให้ทำยังไงได้ก็ต้องอดทนอดกลั้นไปทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อยู่ก็มีความสุขดีไม่เห็นเป็นอะไรนี่ เพราะฉะนั้นท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเป็นเรื่องปกติคนนี้เป็นผู้มีบุญลงมา หายพิเชษตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ให้ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันมีความสุขนะครับผมสุขสมสมหวังดังใจหมายเดี๋ยวเงินก็มาเองทำธุรกิจการงานการเงินทำมาค้าขึ้นการค้าก็จะเจริญรุ่งเรืองหัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะผมมีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นเพราะฉะนั้นให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะเกิดความคล่องตัวนะครับมันกี่ชาติมาแล้วที่เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งท่านทำไงได้ชาตินี้จะเดินอยู่ไหมก็ต้องเจออยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องทำอย่างไรทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นเดี๋ยวก็มีความสุขขึ้นมาเอง Temperance มันเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา The World มันเกิดขึ้นในโชคชะตาส่งมอบดวงแก้วมณีจากสวรรค์ชั้นฟ้าจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินปีศาจหมู่มารนางมารร้าย การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะได้เจอในสิ่งที่ใช่เพราะฉะนั้นท่านถือดาบตั้งขึ้นกาใดกาเสีย จะเกิดการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีรายได้ของท่านจะสูงเป็นพิเศษ Devil ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายมันแอบมองแอบคอยจ้องดูจ้องที่จะทำร้ายท่านอยู่ท่านควรที่จะต้องทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็น นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำเป็นชิงไหวชิงพริบโลกนี้มันโหดร้ายเพราะฉะนั้นร้ายมาก็ต้องร้ายกลับนะ ท่านจะมาอยู่แบบเจียมเจียมให้เขาแกล้งตลอดแบบนั้นไม่ได้ นะคนที่ชอบโดนคนอื่นแกล้งก็คือคนอ่อนแอทำไม่แสดงออกมานั่นเองเพราะนั้นแสดงออกบ้างนะครับผม นะหยุดบ้างถอยบ้างสู้บ้างเป็นเรื่องปกติของลูกผู้ชายนะครับจิตใจที่ห้าวหาญดังหญิงก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทั้งหญิงทั้งชายพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะสู้เป็นเรื่องปกติในโชคชะตาของชาวราศีเมษ นะครับ The Lover มันเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาให้ท่านวางแบบแผนเอาไว้อย่าเจ็บซ้ำสอง ครับผมคนคนนี้ไม่มีทางดีกับเราท่านให้ดีกับเขาดีให้ตายแค่ไหนเขาก็ไม่ดีกับท่าน ท่านจะไปอ้อนวอนขอร้องมันเล่นกับเราเล่นกับท่านมากี่ชาติแล้วล่ะเพราะฉะนั้นการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไหวโลกนี้มันโหดร้าย ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ครับ
ดวงชะตาของราศีเมษมีแนวโน้มที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายในหลายด้านแต่ก็มีโอกาสที่ดีรออยู่เช่นกัน ลักษณะทั่วไป ชาวราศีเมษเป็นผู้ที่มีพลังและความกระตือรือร้นสูงมีความเป็นผู้นำและกล้าตัดสินใจในเดือนนี้คุณจะรู้สึกถึงแรงกดดันและความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นแต่ด้วยธาตุไฟที่เป็นธาตุประจำราศีคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยความมุ่งมั่นและพลังใจที่เข้มแข็ง ด้านการงาน ความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ในเดือนนี้คุณจะได้รับหน้าที่และความรับผิดชอบในการทำงานมากขึ้น อาจต้องรับภาระงานแทนเพื่อนร่วมงาน ที่ไม่สามารถรับผิดชอบได้หนึ่งซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกกดดันและเหนื่อยล้าแต่นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและความเป็นผู้นำของคุณ ความท้าทายในที่ทำงาน ต้องระวังสถานการณ์ที่อาจนำไปสู่การถูกบีบให้ออกจากงาน หรือการลดบทบาทความสำคัญในการทำงาน 1. คุณควรรักษาผลงานให้ดีและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาเพื่อรักษาตำแหน่งและบทบาทของคุณไว้ โอกาสในการเติบโต แม้จะมีความท้าทายแต่เดือนนี้ก็เป็นช่วงของอำนาจ และความสำเร็จคุณมีโอกาสที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการสนับสนุนจากผู้มีอำนาจ ในที่ทำงาน 6. ใช้โอกาสนี้ในการแสดงความสามารถและความเป็นผู้นำของคุณ คำแนะนำ เน้นการทำงานเบื้องหลังเพื่อให้สามารถขยับตัวได้ไวกว่า 2. สร้างความสามัคคีและร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ 2. ด้านการเงิน สถานะทางการเงิน เดือนนี้การเงินของคุณอาจจะมีความตึงเครียดบ้างคุณอาจต้องหมุนเงินค่อนข้างมาก และมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาเป็นระยะหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ยังมีโอกาสที่จะมีรายได้ที่ไม่คาดฝันเข้ามาเช่นกันใน 3. การบริหารการเงิน คุณจำเป็นต้องจัดการการเงินอย่างรอบคอบในเดือนนี้อาจต้องตัดรายจ่ายบางอย่างออกไปเพื่อให้การเงินไม่ตึงเครียดมากเกินไป 1. ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและหลีกเลี่ยงการใช้เงินเก็บโดยไม่จำเป็น โอกาสทางการเงิน แม้จะมีค่าใช้จ่ายมากแต่ก็มีโอกาสที่จะได้รับรายได้พิเศษ หรือโชคลาภ 3. อย่างไรก็ตามควรเน้นการสร้างรายได้จากการทำงานมากกว่าการพึ่งพาโชคลาภ คำแนะนำ จัดทำแผนการเงินอย่างรอบคอบและติดตามค่าใช้จ่ายอย่างใกล้ชิด หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หากมีโอกาสในการลงทุนให้พิจารณาการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือหุ้นของบริษัทใหญ่ที่มั่นคง 7. ความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด ในเดือนนี้คุณอาจยังไม่ได้พบคนที่ถูกใจมากนัก หากมีคนที่กำลังคุยอยู่อาจเริ่มรู้สึกว่านิสัยเข้ากันไม่ค่อยได้ 1. อย่างไรก็ตามอาจมีโอกาสได้พบคนที่อายุมากกว่า หรือมีประสบการณ์มากกว่าเข้ามาในชีวิต 2. สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจจะไม่ราบรื่นนักในเดือนนี้อาจมีเรื่องขัดใจกันบ่อยครั้งทำให้เกิดความหงุดหงิด และความไม่เข้าใจกัน 1. ควรใช้ความอดทน และพยายามสื่อสารกันอย่างเปิดใจเพื่อลดความขัดแย้ง คำแนะนำ ใช้เวลาในการทำความเข้าใจตนเองและคนรอบข้างมากขึ้น หากมีปัญหาให้พูดคุยกันอย่างใจเย็นและเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่าย อาจวางแผนทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น สุขภาพ ในเดือนนี้ชาวราศีเมษควรระวังเรื่องความเครียดและอาการปวดท้อง 1. ความกดดัน จากการทำงานและการเงิน อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตและร่างกายของคุณ คำแนะนำ หาเวลาพักผ่อนและผ่อนคลายความเครียดเช่นการออกกำลังกายหรือการทำสมาธิ ดูแลเรื่องอาหารการกินหลีกเลี่ยงอาหารที่อาจระคายเคืองกระเพาะ หากมีอาการผิดปกติควรปรึกษาแพทย์ทันที สรุป เดือนจะเป็นเดือนที่ท้าทายสำหรับชาวราศีเมษ ทั้งในด้านการงานและการเงินแต่ก็มีโอกาสที่ดีแฝงอยู่เช่นกันการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทาย ด้วยทัศนคติที่ดีและความมุ่งมั่นจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ใช้พลังและความเป็นผู้นำที่เป็นจุดเด่นของราศีเมษในการสร้างโอกาสและความสำเร็จอย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจควบคู่ไปด้วยและพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคู่รักชาวราศีเมษในเดือนนี้อาจมีความท้าทายบ้างแต่ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น 1-5 ความขัดแย้งและการสื่อสาร อาจมีช่วงที่รู้สึกหงุดหงิดและมีเรื่องขัดใจกันบ่อยครั้งทำให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่น เท่าที่ควร 5. ทั้งคู่อาจมีความคิดเห็น ที่ไม่ตรงกันในบางเรื่อง ซึ่งอาจนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งได้ 1. การพัฒนาความสัมพันธ์ แม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่เดือนนี้ก็เป็นโอกาสดีในการพัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้า 1. คู่รักบางคู่อาจได้พูดคุยเรื่องการมั่นหมายแต่งงาน หรือวางแผนอนาคตร่วมกัน 3. บางคู่อาจได้ไปฮันนีมูนด้วยกัน 3. คำแนะนำ ควรใช้ความอดทนและยอมรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่าย 1. พยายามสื่อสารกันด้วยเหตุผลและความเข้าใจ 6. ให้ความสำคัญกับการใช้เวลาร่วมกันและเติมความรักให้กันและกัน 2. ด้านความรักสำหรับคนโสด ชาวราศีเมษที่โสดจะมีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆ ในเดือนนี้แต่อาจยังไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง 1-5 โอกาสในการพบเจอคนใหม่ จะมีคนเข้ามาทำความรู้จักและสนใจคุณมากขึ้น 1. อาจมีคนที่อายุมากกว่าหรือมีฐานะดีเข้ามาให้ความสนใจ 3. ความรู้สึกและการตัดสินใจ แม้จะมีคนเข้ามาแต่คุณอาจยังไม่รู้สึกถูกใจใครเป็นพิเศษ 5. หากมีคนที่คุยอยู่แล้ว อาจเริ่มรู้สึกว่านิสัยเข้ากันไม่ค่อยได้ทำให้ความสัมพันธ์ดูเหมือนจะไม่พัฒนา 5. การกลับมาของความรักเก่า บางคนอาจมีโอกาสได้กลับมาเจอกับแฟนเก่า เพื่อปรับความเข้าใจ และเริ่มต้นใหม่ 3. แต่ควรพิจารณาให้ดีว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณจริงๆ หรือไม่ คำแนะนำ ไม่ควรรีบร้อนในการตัดสินใจเรื่องความรักให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้มากขึ้น 1. ระมัดระวังการถูกหลอกหรือการเป็นมือที่สามโดยไม่ตั้งใจ 3. ใช้เวลานี้ในการพัฒนาตนเองและทำความเข้าใจว่าต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ 6. โดยสรุปเดือนเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษ ควรใช้ความระมัดระวังในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดความอดทนและการสื่อสารที่ดีจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาและพัฒนาความสัมพันธ์สำหรับคนโสดแม้จะมีโอกาสพบเจอคนใหม่ แต่ก็ควรใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ใดๆ